เป็นไงพี่ อ่านแล้วมันเข้าหัวบ้างวะ
มันไม่เข้าเลยว่ะเยอะเหลือเกิน
ถ้ามันไม่เข้าหัวเนี่ยพี่ลองไปอ่านบนต้นกล้วยดูไหมล่ะ มันเป็นถิ่นพี่ไงพี่ก็จะเจอเพื่อนเยอะๆรายล้อมบรรยากาศเก่าๆใช่ไหมแต่พี่ไม่ต้องกลัวลิงกัดนะเพราะพี่เป็นจ่าฝูงอยู่แล้ว ล้อเล่นนะพี่ ตอนสมัยที่ผมเรียนนะพี่ตอนที่ใกล้จะสอบอะผมมีอยู่วิธีหนึ่งทำแล้วก็เข้าหัวเป๊ะเลยพี่อยากลองปะ
เฮ้ย ทำไงวะ
ก็ฉีกหนังสือมาแล้วก็ต้มกิน
เอาไปต้มเลยขอแกงเปลือกหม้อหนึ่งนะ
แกงเปรอะไอ้ที่ใส่ผักเยอะๆเนี่ยเหรอพี่
หมายถึงแกงที่มีเลือดแกเปิดเต็มหม้อไงไอ้บ้า
โอ้ย ใจร้ายกับเมียเมียอุตส่าห์จะแกะส้มให้กินนะเนี่ย
คนยิ่งเครียดอยู่เดี๋ยวปั๊บตีเรื่องหนังสือประมวลกฎหมายอาญาเล่มที่แปด
โอ้โห นี่อย่าเครียดเลยพี่ทำให้มันดีที่สุดก็พอแล้ว โอเค
안녕하세요
อันยองฮาเซโยครับ
จากลิงเครียดกลายเป็นลิงยิ้ม
<laughs> จียอนเห็นพี่นาเต้อ่านหนังสือจียอนเลยทำซุปมาให้เพื่อเพิ่มพลังค่ะ
อ๋อ โอ้ยเพิ่มพลังครับจียอน ถ้าพลุงอยู่ในนี้นะป้าคงเสียใจแย่นะครับ
แต่คนเราเวลามีความรักเนี่ยลุงเป็นลิงกุ๊กกิ๊กเหลือเกิน
ฮะความรักอะไรล่ะคะ
เฮ้ยเปล่าครับไม่มีอะไรครับจียอน เออว่าแต่จียอนทำซุปอะไรมาครับ
จียอนทำซุปกิมจิมาค่ะอันนี้จียอนทำเองเลยนะคะเพื่อพี่นาเต้
อ๋อ จริงเหรอ
ดูจากแก้มลิงก็กลายเป็นแก้มปริ
ถ้างั้นจียอนไม่รบกวนแล้วนะคะ พี่นาจะได้อ่านหนังสือต่อ
ขอบคุณนะครับจียอน
พี่นา สู้ๆนะคะ พี่นาทำได้
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ กินด้วยอ่านด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้โหซุปกิมจิน่ากินว่ะพี่ โอ้ย
โอ้ยหม้อนี้ของเขา
โอ้ยบะขีงก
งกเงกอะไรนี่แกน่ะงกทั้งชีวิตแล้วให้ฉันงกมาเดียวมั้งไม่ได้ไง
งอก งอกย้อน
เฮ้ยนัด ถึงฉันจะได้กำลังใจจากจียอนด้วย ฉันว่าฉันสอบไม่ผ่านอยู่ดีว่ะ หรือว่าการเป็นทนายนี่มันจะยากเกินไปสำหรับฉันวะ
ทำหน้าดราม่าอย่างกับลิงออกรายการคนค้นลิงอะ แต่ คุณณัฐพลครับไม่ต้องซีเรียสหรือเครียดไปนะครับวันนี้ผมนายธนัทเตรียมตัวช่วยคุณแล้วณบัดนาว นะพูดถึงตัวช่วยตัวช่วยก็มา
สวัสดีนะ
อ่ะเชิญครับ มาทางนี้เอง เอิงครับนี่พี่นัทเท่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คนนี้แหละที่บอกว่าจะไปเตรียมสอบเป็นทนายความแต่ว่าพออ่านไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ความอ่ะ <laughs> ก็เลยมาให้เอิงติวแหละ
ได้ค่ะ
พี่นัทเท่นี่ เอิงครับ
ครับผม
เอิงเป็นเพื่อนผมสมัยเรียนที่เชียงใหม่อ่ะพี่ นี่ติวคนมานักต่อนักแล้วนะติวแต่ละคนเนี่ยสอบติดทนายทั้งนั้นพี่
อ๋อ
คนนี้นะครับรู้ไหมครับสมญานามของเขานะครับอาจารย์แม่ชิดซ้าย อาจารย์ลิลลี่ชิดขวาอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะขว้างตะหลิวทิ้ง <laughs> รับรองนะพี่ได้เอิงไปติวนะพี่ต้องติดทนายความตามที่แม่และตระกูลของพี่สมใจอยากอยู่ที่อุดรธานีครับ อึ้งเลยอึ้งเลย <laughs> ซึ้งใจละเซที่น้องหาแบบนี้มาติวให้อะ
ซึ้งใจป้าเลยนะ น้องคนดูเซ็กซี่มากเลยนะเว้ย
<laughs>
เซ็กซี่เกินที่จะเป็นติวเตอร์ได้อะ ถ้าจียอนมาเห็นเข้านะต้องหึงแน่
เฮ้ย พี่แน่ใจเหรอว่าจียอนเขาอยากเป็นแฟนกับลิงอะ คนกับลิงมันเป็นแฟนกันไม่ได้นะพี่ มันคนละสปีชีส์กัน
ๆอยากกินแกงเปิดเลือดเว้ย
ติวเลยครับเริ่มนาบานาว
เริ่มเลยนะคะ
ครับผม
โอเค
เชิญครับผม
เอิงเรื่องนั้นหนังสือเล่มนี้มาฝากค่ะ
ครับผม
ลองดูนะคะ
ครับ
พี่ เป็นกำลังใจให้นะพี่ ซัวซัว
ไม่ใช่หมอแหนม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โจทย์แรกเลยนะคะโจทย์อัศจรรย์ค่ะ
ครับผม ครับผม
ลองอ่านดูนะคะ